เพจดังชี้สาเหตุทำไมมวยไทยถึงถูกเคลมจากเขมร เมื่อไม่นานนี้เพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศได้ออกมาวิเคราะห์มวยไทยทำไมถึงถูกเคลม ใจความสำคัญหลังปี สองพัน มวยไทยเริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้น ค่าการใช้ศอกเข่าเบสิกท่าอื่นๆ ถูกพัฒนาประยุกต์ใช้ในยิมออกกำลังกายหลายแห่ง ผู้จัดมวยไทยเริ่มใช้โปรดักชั่น สากล นั้นคือการเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่น เด็กสตรีก่อนหน้าจำกัดเฉพาะกลุ่มสูงวัย ดูแล้วสนุก การแข่งขันไม่ยืดเยื้อกระชับตื่นเต้นทันสมัยไม่ตกยุคประกอบกับการผลิตสื่อออนไลน์แบบมืออาชีพ มีเสียงภาษาอังกฤษกำกับที่ทั่วโลกเข้าถึง รวมทั้งสื่อภาพยนตร์ต่างๆจากฝีมือคนไทยทำให้กระแสมวยไทยดังมากผลตอบแทนทางเศรษฐกิจอื่นๆตามมา รวมทั้งผู้จัดค่ายมวยนักมวยครูมวยมีมูลค่าสูงขึ้น โบกาตอมรดกทางวัฒนธรรม แต่ไม่ได้ตอบสนองเศรษฐกิจ จึงสร้างกุนขแมร์อ้างว่าพัฒนามาจาก โบกาตอคือต้นแบบ หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวมากมาย พยายามผลักดันกุนขแมร์สู่เวทีนานาชาติ สตอรี่จึงเกิดขึ้นมากมายรวมทั้งภาคธุรกิจต้องการจัดไฟเป็นของตัวเองก่อนหน้าจ้างโปรดักชั่นไทย แสงสีเสียงนักมวย สปอนเซอร์แทบจะไทยทั้งหมด